สนับสนุนรายการโดยโกฟิล์ม มันส์ทุกคัท
ในตอนที่ผมได้ไปชมงานในศูนย์ศิลปะและวัฒนธรรมแห่งชาติฌอร์ฌ ปงปีดู ที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสเนี่ย ผมได้ไปเจอกับผลงานชิ้นหนึ่งที่หลงรักมาตั้งแต่สมัยเรียน ผลงานชิ้นนั้นมีชื่อว่า Plight ปี หนึ่งเก้าแปดห้า ของโยเซฟ บอยซ์ ศิลปินเยอรมันผู้ทรงอิทธิพลที่สุดคนหนึ่งในโลกศิลปะ โดยภายในห้องแสดงงานเนี่ยผนังถูกห่อหุ้มด้วยม้วนผ้าขนสัตว์จำนวนนับไม่ถ้วน เพราะบอยซ์มักใช้ผ้าขนสัตว์และไขมันเป็นวัตถุดิบในการทำงาน เหตุเพราะวัตถุดิบทั้งสองอย่างนี้มีความเกี่ยวพันอย่างลึกซึ้งกับชีวิตของเขา ช่วงชีวิตที่บอยซ์เป็นทหารในสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ย เครื่องบินของเขาถูกยิงตกในคาบสมุทรยูเครนจนจมอยู่ในกองหิมะ ก่อนที่จะได้รับการช่วยชีวิตโดยชนเผ่าเร่ร่อนตาต้า ซึ่งห่อหุ้มร่างที่บาดเจ็บสาหัสและหนาวเหน็บของเขาด้วยไขมันสัตว์กับผ้าขนสัตว์ จนอาการของบอยซ์ค่อยๆทุเลาและหายเป็นปกติ ในภายหลังเนี่ยบอยซ์จึงมักใช้สองสิ่งนี้เป็นองค์ประกอบในการทำงานศิลปะ เพื่อแสดงออกถึงพลังในการเยียวยาและปกป้องชีวิตของวัตถุดิบจากธรรมชาติเหล่านี้ นอกจากผ้าขนสัตว์แล้ว กลางห้องยังมีเปียโนตัวหนึ่งที่วางปิดฝาหลังเอาไว้ บนฝาเปียโนวางทับด้วยกระดานดำและประหลอดวัดอุณหภูมิ เปียโนที่ไม่ได้ใช้งาน วางทับด้วยกระดานดำอันว่างเปล่า และประหลอดวัดอุณหภูมิ ภายในห้องที่ห้อมล้อมด้วยม้วนผ้าขนสัตว์ เป็นตัวแทนของร่างกายที่บาดเจ็บของศิลปินผู้ตกอยู่ในสภาวะวิกฤต ผู้กำลังได้รับความอบอุ่นและการรักษาจากวัตถุดิบแห่งการเยียวยาชนิดนี้ ชื่อผลงาน Plight เนี่ยก็แปลว่าสภาวะวิกฤตนั่นเอง เมื่อเข้าไปในห้องแสดงงาน ได้ฟังความเงียบสงัดจากเสียงที่ถูกดูดซับในม้วนผ้าขนสัตว์ ได้สัมผัสกับความอบอุ่นจากม้วนผ้าขนสัตว์ ได้สูดกลิ่นอายของผ้าขนสัตว์ที่ฟุ้งกระจายอบอวลภายในห้อง ทำให้เราอดระลึกถึงความทรงจำและความผูกพันอันลึกซึ้งยาวนานที่มีต่อผลงานชิ้นนี้ไม่ได้ แม้เพิ่งจะมาเห็นด้วยตาตัวเองเป็นครั้งแรกก็ตาม
สนับสนุนรายการโดยโกฟิล์ม มันส์ทุกคัท